สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชและทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็อยู่ในบรรยากาศของศึกยูโรใน
ใช่ฮะ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้มีดราม่าต้องบอกว่าทั้งสองคู่เลย
อืม จริงครับ
นะ มีคู่ทั้งพลิกล็อกแล้วคู่ที่สู้กันแบบสมศักดิ์ศรีมากๆเกิดขึ้นนะครับ
อืม
แล้วเราก็ได้เพิ่มอีก สอง ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแปด
ใช่
ทีมสุดท้ายแล้ว
ใช่ ซึ่งประเด็นที่ตามมาหลังจากมีทีมเข้ารอบไปแล้วมีทีมตกรอบเพียบเลยฮะ เราจะมาเก็บตกกันหน่อย
อืมนะมาดูว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้าง
ใช่ครับเราจะเน้น
นะ
ครับผม
คู่ของคืนเมื่อคืนนะ
ครับผม
ก็เป็นแก๊งพวกฝรั่งเศสพวกสเปนนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
ถูกต้อง น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ ก็เติมความสดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนี่เหมือนกับที่เราเติมก่อนเข้ารายการในทุกๆวันอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ขอโค้ชแอคเอาคำว่าสวิตเซอร์แลนด์
นะครับ โอ้โห
ซะยาวเลย
มาด้วยคำยากด้วย
สวิต
เอา
นี่
อืม
เหลือสั้นๆ
โค้ชแอควันนี้วันเกิดโค้ชแอคทั้งทีขอตามใจผมบ้างเถอะ
เออ
สวิตเซอร์แลนด์
เอ้ย สวิตเซอร์แลนด์วู้
เออสุดยอดนะครับอ่ะโอเคครับ
อะไรวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไป
อ่า
เริ่มต้นกันที่สรุปนะ สายก่อนนี่
ครับผมอ่ามาดูสรุปสายกันหน่อยนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นะฮะสวิตเซอร์แลนด์พลิกเอาชนะฝรั่งเศสในการดวลจุดโทษเสมอในเวลา
อ่า
สามสามแล้วก็ไปดวลจุดโทษชนะเนี่ยก็เข้ารอบไป
อืม
แล้วก็ไปเจอกับสเปนนะครับที่โอ้โห ต้องใช้คำว่าก็พลิกนรกเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะมาได้ประตูชัยเนี่ยต้องดวลกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเลย
อืม
นี่ครับก็ได้เข้าไปทั้งหมดตอนนี้ หก ทีมแล้ว และหน้าตาสายที่น่าจะมีโอกาสเจอกันในรอบถัดๆไปอีก ก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็เหลืออีกแค่สองทีมเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็คืออังกฤษกับเยอรมัน ซึ่งก็จะเตะในวันที่เราอัดนี่แหละอัดคลิปอยู่
อืมถูกต้องนะ
นะฮะ
นี่ก็คือเราจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะว่าในรอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมไหนที่มีโอกาสจะไปเจอกับทีมไหนบ้าง
โอ้โห
สเปนกับสวิตนะครับผู้ชนะจะไปเจอเบลเยียมกับอังกฤษ
อ่า ครับ
อืม
แล้วก็เดนมาร์กกับเช็กผู้ชนะจะไปรอเจอคู่ที่จะได้ทราบข้อสรุปในคืนนี้
ผม ถูกต้องนะครับ แล้วก็คู่ชิงเนี่ยนะใครที่แบบคาดหวังว่าจะได้ดูคู่ไหนเนี่ยลองจับคู่เล่นๆดู
อืม
นะว่าเรามีโอกาสเห็นคู่ไหนเนี่ยเจอกันบ้าง
เออ
นะเราจะเห็นภาพจากการแบ่งสายเนี่ยแหละที่เราขึ้นภาพให้ท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับทีนี้ครับเรามาดูกันที่ประเด็นที่สื่อเขาเล่นกันดีกว่านะครับคือเมื่อคืนนี้ฝรั่งเศสตกรอบไป
อืม
ไม่ใช่ทีมใหญ่ทีมแรกที่ปิ๋วเร็วกว่าที่คาดคิด
ครับ
ก่อนหน้านี้มีฮอลแลนด์ที่ตก
อืม
อืม
รอบเร็วเกินไปซึ่งสื่อเขาบอกว่าโอ้โหทัวร์นาเมนต์นี้เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากแต่ มีเสน่ห์มากๆครับ
อืม
สื่อต่างประเทศใช้คำว่า expect the unexpected นะครับ หรือสิ่งที่เดาได้คือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
อืม
นี่คือวลีเด็ดที่วงการฟุตบอลใช้ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา แล้วก็ลากยาวมาจนถึงยูโรครั้งนี้เลย ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มก็มีหลายทีมที่ต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้าย รอบน็อกเอาท์โอ้โห ก็มีพลิกล็อกกันเร็ว สองทีม
อืม
ในรอบ สิบหก ทีมเนี่ยเขาบอกว่าหนักยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับ มหากาพย์เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะวันจันทร์โครเอเชียเจอกับสเปน คือโอเค สเปนก่อนเกมคนก็มองว่ามีโอกาสเข้ารอบมากกว่านิดๆ
ครับผม
เขาก็สามารถพาตัวเองเข้ารอบได้ แต่สิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้คืออะไร คือยิงกัน แปด ลูกครับ
รูปเกมไม่มีใครคิด
ยิงเยอะมาก
แปด ลูกครับ เสมอกันใน เก้าสิบ นาที สามต่อ สาม มีลูกที่อูไนซิโมนนายด่านสเปนพลาดด้วย
เออใช่
ครับ
นะครับ แล้วก็ดวลกันต่อช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ เป็นสเปนชนะไป ห้าต่อ สาม
อืม
สวิตเซอร์แลนด์ก็ทำในเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึงครับ การเจอกับฝรั่งเศสที่เป็นแชมป์โลก สองพันสิบแปด และเป็นเต็งหนึ่งในยูโรหนนี้ แต่ชนะจุดโทษได้ครับ ในเกมก็ สามสาม เหมือนกันเป็นอะไรกับเลข
อืม
สาม เนี่ย สเปนก็ สามสาม ใน เก้าสิบ นาที ฝรั่งเศสก็ สามสาม ใน เก้าสิบ นาที
อืม
โดนจุดโทษเป็นสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป ทำให้ตอนนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์สื่อบอกว่าเป็นการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกในรอบ หกสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว
โอ้ยนานมากครับ
นานมากครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนที่บอกไปสาธารณรัฐเช็กก็ทำแสบใส่ฮอลแลนด์ไปแบบไม่มีใครคาดคิดเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเสน่ห์ของยูโร
อืม
สองพันยี่สิบ หนนี้คือมีเรื่องพลิกล็อกเกิดขึ้นมากมายจริงๆครับ
นั่นแหละ
ใช่นะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศคืออีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามัน
อืม
มันเป็นยูโรที่
ยังไง
ที่มันได้ความรู้สึกมันอินมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด
อืม
ภาพถ่ายทอดสดเนี่ยเราเห็นแฟนบอลอย่างเมื่อวานเนี่ยครับในคู่ของสวิตเซอร์แลนด์มีแฟนบอลท่านหนึ่งเนี่ยกลายเป็นไวรัล นะไปทั่วโลกเลย
คือตอน สามหนึ่ง เนี่ย
โอ้โหนั่งเศร้าเลยครับหน้าหงอยน้ำตาตกเลยแต่พอสามสามแบบถอดเสื้อเฮโอ้โหเนี่ย
นางเศร้า
ใช่
ครับเราลองคิดดูนะถ้าเกิดมันไม่กลับมาในช่วงนี้
อืม
แล้วยูโรเตะกันแบบไม่มีแฟนบอลในสนาม
โอ้โหคงคงกร่อย
กร่อย
โอ้มันน่าจะกร่อยแล้วผมว่าเสียงแฟนบอลน่ะมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าเมื่อวานอย่างที่เราได้ดูครับ ผมดูสดเนี่ยคู่โครเอเชียกับสเปนตอนที่โครเอเชียตามมาเป็นสองประตูต่อสามโอ้โหเสียงบอลแบบเสียงแฟนบอลโครเอเชียแบบใส่กันเต็มที่
ทำให้มีลูกฮึดอะ
แล้วนักเตะมันคึกครับแบบนั้นนะเราได้เห็นบรรยากาศที่เออนี่แหละคือฟุตบอลที่เราอยากเห็น
ใช้คำว่าคิดถึงได้ไหม
เออมันคิดถึง
คือทั้งทั้งซีซั่นเราดูบอลลีกมาแบบส่วนใหญ่จะไม่มีแฟนบอล
ใช่
แล้วก็ต้องเป็นเสียง sound ปลอมๆที่หลอกเพื่อบิ้วอารมณ์
ถูกต้อง
แต่อันนี้คือมีแฟนบอลจริงๆแล้วก็เสียงแฟนบอลจริงๆด้วย
ถูกต้องนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าจำนวนประตูคู่สเปนเนี่ยสองนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มยิงคู่แข่งลูกเดียว
เออ
นะเพิ่งจะมาปลดล็อกในเกมกับสโลวาเกียที่ยิงไปห้าลูกนัดนี้มาสานต่อห้าลูกแล้วคนที่โดนวิจารณ์อย่างโมราต้ายิงประตูได้แล้วยิงสวยด้วย
อืม
เดี๋ยวมีเรื่องนี้ด้วย
ใช่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วใครจะไปคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์จะยิงฝรั่งเศสได้ถึงสามลูก
โอ้โหไม่มีใครคิดครับ
เออ นะครับอ่ะทีนี้เรามาลงใน
อืม
detail ของแต่ละคู่แต่ละทีมกันหน่อยฝรั่งเศสครับสื่อก็วิเคราะห์บอกว่าเออเราอาจจะ รู้ว่าคนที่ยิงจุดโทษพลาดคนสุดท้ายนั่นก็คือคีลิยันเอ็มบัปเป้
อืม
ทำให้ทีมตกรอบนะครับแต่ว่าสื่อบอกจะไปโทษเอ็มบัปเป้คนเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องมันต้องดูภาพรวมครับดูแท็กติกดูสมาธิของนักเตะแล้วก็สิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสนะครับก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เอ็มบัปเป้ที่ฟอร์มดูจะ drop ลงไปในทัวร์นาเมนต์นี้และก็ที่สำคัญคือจุดที่โดนโฟกัสหนักเลยก็คือการพลาดจุดโทษแล้วยิงเป็นคนสุดท้ายคนที่ห้าของฝรั่งเศสด้วย
อืม
ใช่
ทำให้แพ้ไปสี่ต่อห้าสื่อก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะไปโทษเอ็มบัปเป้คนเดียวมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเกมฝรั่งเศสเนี่ยเดเดเย่เดชองครับใช้หลังสี่มาตลอดตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่องเลยนะ
ใช่
ยาวมาครับรอบแบ่งกลุ่มนะผ่านพ้นไปสามนัดก็หลังสี่มาตลอดยึดระบบเดิมแต่พอเกมนี้ไม่มีทางฝั่งแบ็กซ้ายที่เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยบาดเจ็บไปกันหมดนะครับก็เลยปรับมาเล่นระบบหลังสาม
อืม
คู่เซนเตอร์สองคนที่ยืนด้วยกันมาตลอดก็ยังอยู่เหมือนเดิมคิมเบมเบ้กับวารานแต่ว่าสอดแทรกด้วยเกลมองลองเล่แล้วไปยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางด้วย
ใช่ อ่า
เซนเตอร์ตัวกลางโดยส่วนใหญ่ในระบบหลังสามจะเป็นคนที่มีบทบาทค่อนข้างมากที่สุดทั้งเรื่องของการออกบอลทั้งเรื่องของการเล่นเกมรับ
อืม
แต่จุดนี้ครับก็โดนสื่อวิจารณ์ว่าลองเล่เองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นมาเลยนะในก่อนหน้านี้แล้วพอมาเจอเกมใหญ่เกมสำคัญเนี่ยก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
อ่า
ช่วงครึ่งหลังเราสังเกตพอปรับมาเล่น back four เหมือนเดิมหลังสี่เหมือนเดิมรูปเกมดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็มีช่วงที่แซงกลับมานำสามประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะมาโดนตีเสมอนะเขาก็วิเคราะห์ไปถึงเรื่องของสมาธิเรื่องของแท็กติกหลายๆอย่างมาประกอบกันทำให้ฝรั่งเศสพลาดไป
อืม คือพอพอเข้าใจมุมของเดชองนะว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนแผน เพราะว่าตอนสองนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเสียง่าย
อืม ใช่
และส่วนใหญ่โดนโจมตีจากด้านข้าง
อืม
อืม
เพียงแต่พอคุณเปลี่ยนแผนระหว่างทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าคุณทำแล้วมันดีอ่ะคนชมว่าคุณพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
แต่ถ้าเกิดทำแล้วมันพลาดคนก็จะบอกว่าของเก่ามันดีอยู่แล้วหรือเปล่า
จริง
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อผลลัพธ์มันออกมาไม่ดี ผมว่าเดชองก็รู้ครับว่าเขาต้องโดนเสียงวิจารณ์
อืม
อืม
ส่วนเอ็มบัปเป้ผมก็เห็นด้วยกับสื่อว่าคือโอเคเป้อาจจะพลาดจุดโทษ แต่ไปโทษเอ็มบัปเป้คนเดียวไม่ได้ ผมว่าที่ต้องตำหนิหลักๆเลยนะ
อืม
ผมว่าเกมรับ คือคุณนำสามหนึ่งแล้ว
ใช่ แต่จบเกมไม่ได้
ใช่
สามหนึ่ง
แล้วลูกที่สามมานาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะเหลือแค่สิบนาทีเศษๆอืม
ถูกมันไม่ควรโดนสองลูกถูกไหมครับ ตามหลักทีมใหญ่ๆเนี่ยคุณนำห่างสองลูกในเวลาแค่สิบนาทีกว่าๆมันควรจะปิดเกมได้
ต้องปิดเกมได้
แต่เนี่ยอันนี้ผมว่าคือเกมรุกถามว่ามีโทษได้บ้างไหมก็มีโทษได้บ้างที่แบบยิงจุดโทษไม่เข้าไม่คมพวกนี้แต่หลักๆฟุตบอลเล่นกันสิบเอ็ดคน
อืม
ใช่
อืม
เกมรุกเขาก็ยิงได้ แต่เกมรับคุณดันเสียด้วยนี่
อืม
มันมันต้องโทษกันทั้งทีมครับ
จริง จริงครับ
อืมนะเมื่อวานนี้ฟอร์มก็ drop ลงไปหลายคนนะ
ใช่ครับ
อย่างเอ่อกองเต้หรืออย่างป็อกบาถ้าไม่นับรวมลูกที่ยิงไกล ก็มีเล่นเสียเล่นพลาดเหมือนกัน
มีเหมือนกันอย่างเช่นลูก สามสาม เป็นการโดนตัดกลางสนามเลยถูกไหม
อืม
ถูกต้องคิมเบมเบ้ราฟาเอลวาราน
ราบิโอ
ลาบิโอมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วคือมันไม่ควรเกิดขึ้นในเกมใหญ่ในเกมสำคัญแบบนี้
อืม อืม อ่ะแต่ที่สำคัญก็ต้องให้เครดิตกับทางสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
อืม
ใช่
ถูกไหม พูดถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยเรามาดูกันที่อีกหนึ่งหัวข้อที่สื่อเขาพูดถึงเขาชมไปที่กัปตันทีมกัปตันกรานิตชาก้าหัวทองคู่นี้ฮะ
อื ม
นี่ดู passion ของเขา
โอ้
อืม
นะครับ
โหเท่เว้ย
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้คือฟอร์มดีมากๆนะครับพาสวิตเซอร์แลนด์เข้าสู่รอบต่อไปได้แต่ก็มีคำถามที่อาจจะเชื่อมโยงมาถึงสโมสรนิดนึงว่าอาร์เซนอลคิดจะเปลี่ยนใจบ้างไหมคือตอนนี้เราทราบข่าวกันดีครับว่าอาร์เซนอลเนี่ย เจรจาอยู่กับทางโรม่าอยู่เหมือนกันในเบื้องหลัง
อืม
เรื่องเกี่ยวกับการอาจจะขายนักเตะให้เพื่อทำเงินให้เนี่ยแล้วก็ตั้งค่าตัวไว้กับโรม่าเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ยังไม่ได้ตกลงกันนะแต่แบบมีการตั้งค่าตัวกันแล้ว
อืม
อยู่ที่ว่าโรม่าจะมีตังค์จ่ายไหม ทีนี้ฟอร์มในยูโร เราเรารู้กันว่าชาก้าในทีมชาติเหมือนกับเป็นคนละคนกับ
เก่ง
ใช่
ใช่
อาร์เซนอลนะจริงๆอาร์เซนอลช่วงหลังก็ดีขึ้นแล้วแต่เหมือนในทีมชาติเขาจะเป็นศูนย์รวมของทีมจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ลูก สามสาม เนี่ยโอ้โหมาจากการจ่ายบอล
คมกริบเลย
ที่ฉลาดนะ
ทะลุช่องเลยครับ
คือมีการดึงจังหวะก่อนอ่ะพอช่องเปิดแล้วแทงอ่ะคือแบบเหมือนกับเขารอรอจังหวะแล้วแทงถูกมาก
อืม
ทำให้เนี่ยก็กลับมาตั้งคำถามกับอาร์เซนอลพวกคุณคิดว่าไง อาร์เซนอลจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแผนไหมคือแบบเขาฟอร์มดีมากเลยนะ
อืม มันอาจจะไม่ทันแล้วแต่อาจจะสามารถเรียกราคาเพิ่มได้สักหน่อยหนึ่ง
ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
แต่โรม่าเขาจะมีเงินไหมเนี่ย
ผมว่าใจของนักเตะบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าบางทีคุณต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วย
อ่า
และในมุมของสโมสรก็มองด้วยว่าชาก้ามันเล่นดีกับทีมชาติมานานแล้ว
เออ
กี่ปีแล้วล่ะถูกไหม
แต่ทำไมสโมสรถึงมีปัญหา
เพราะฉะนั้นผมว่าอาร์เซนอลก็มองว่ากับทีมสโมสรกับลีกพรีเมียร์ลีกมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขาแต่เห็นด้วยมากๆว่าฟอร์มแบบนี้มันโกงค่าตัวได้
อืม ใช่ เรียกค่าตัวได้โอเคฝั่งฝั่งโรม่าจะไหวหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงแต่ผมว่าถ้าเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วถ้าเขาไปได้ไกลกว่านี้มันจะไม่ใช่แค่โรม่าทีมเดียวแล้ว
หรือ จริงครับ
ใช่
มันจะต้องมีทีมอื่นที่เข้ามาร่วมแจมด้วยเพราะว่าค่าตัวอย่างที่เราทราบกันชาก้าก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านถ้าเกิดดีกว่านี้ถ้าไปเข้ารอบลึกกว่านี้อีกอาร์เซนอลอาจจะเพิ่มเป็นแบบยี่สิบห้าแต่ผมยังเชื่อว่า
จริงจริง
อ่า
ระดับระดับนั้นน่ะยังมีทีมอื่นที่พร้อมจ่าย
อ่าหรืออย่างน้อยๆสมมุติถ้าเรียกเพิ่มไม่ได้จากทีมที่ลังเลอยู่ว่ายี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยมัน
เออ
มันแพงไปปะวะ
เนี่ยอย่างอย่างโรม่าลังเลว่าอุ้ยจะจ่ายดีไหม
อาจ่ายดีกว่าเอออาจจะอาจจะเปลี่ยนไปอย่างนั้นก็ได้อ่า
เออยอมจ่ายใช่มันอาจจะออกมาเป็นลักษณะนั้น
ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ครับจากคู่ของสวิตแล้วก็ฝรั่งเศสผ่านไปมาดูสเปนกันบ้างดีกว่านะครับสื่อเนี่ยเล่นในเรื่องของอัลบาโรโมราตาครับที่
อืม
ลบเสียงวิจารณ์เสียงโห่พาสเปนเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ
ครับ
ถ้าจำกันได้นะครับตอนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยโอ้โหโมราตาคือคนที่โดนแฟนบอลสเปนโห่ใส่
อืม
มีการขู่รุนแรงถึงครอบครัวทางโซเชียลมีเดียด้วย
อันนั้นหนักเกินไปเลยครับ
โดยวิจารณ์หนักมากๆครับเพราะว่ามีจังหวะยิงจ่อจอไม่เข้าจุดโทษไม่เข้านะฮะแต่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับมันเหมือนกับค่ำคืนที่เขาได้ระบายความกดดันออกมานะครับในเกมที่มันตึงเครียดเนี่ยคือเราให้ลองนึกภาพนะว่า สเปนเนี่ย เสมอ สามสาม ใน เก้าสิบ นาทีถูกไหมครับ
อืม
มาโดนตามตีเสมอ สามสาม ในแง่ของสภาพจิตใจอ่ะผมว่าโครเอเชียมีลูกฮึดแล้วล่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสเปนไม่ได้เล่นง่ายๆครับ มีความกดดันแต่ สื่อชมครับบอกว่าในช่วงตึงเครียดสกอร์ สามสาม ที่ยังไม่รู้ว่าบอลจะไปจบหน้าไหน
อืม
โมราต้ามาเป็นฮีโร่ครับ ยิงนำ สี่สาม ซึ่งเป็นสกอร์สำคัญ ทำให้สเปนนะครับ เอาชนะไปได้ ห้าต่อสาม ลูก ห้าสาม เลยเป็นมิเกลโอยาซาบาล จากลูกนี้ที่ยิงได้ทำให้โมราต้ายิงในยูโรหนนี้ไปแล้ว สอง ลูกนะครับเป็นเป็นนับเป็นดาวซัลโวของสเปน
อืม อืม
นะครับ ยิงไปเป็นไป สอง ลูกถูกไหมครับแล้วก็
ครับ
ทำให้ยอดรวมดาวยิงยูโรตั้งแต่เล่นมาทั้งหมด ห้า ลูกแล้วนะครับ ขึ้นไปรั้งดาวซัลโวของสเปนร่วมกับเฟร์นันโด ตอเรสด้วย
เออ
หมายถึงในรายการยูโรตั้งแต่
รอบสุดท้าย
คนที่ยิงรอบสุดท้ายอ่ะคือตอนนี้ยิงเท่าตอเรสไปแล้วนะ
ใช
ห้าลูก
คือเราพูดพูดกันอยู่ว่าตอเรสนี่คือโอ้โหเป็นคนที่เคยได้แชมป์โลกได้แชมป์ยูโรแต่ทำไปทำมาโมราต้าก็ยิงถึงห้าลูกแล้วนะ
่ อื
เออ ไม่เบานะครับ
ม
มารอดูกันว่าจะสานต่อฟอร์มเก่งในรอบหน้าที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ได้หรือเปล่า
คือเมื่อวานนะ ผมเห็นความพยายามของเขานะ
อืม
คือโมราต้าเป็นคนที่ตัวใหญ่
อืม
แล้วเวลาเขาลงมาเล่นรับบอลเนี่ยเขาบังบอลให้เพื่อนรับบอลให้เพื่อนแม้กระทั่งช่วงแบบผ่านไปร้อยนาทีแล้วอะช่วงต่อเวลาพิเศษเขายังแบบวิ่งไล่
อืม
อืม
บอลยังกวดบอลยังอะไร
คือคือผมว่าโมราต้าเนี่ยหลายๆครั้ง เขา เขาจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอย่างที่เราเคยพูดกันว่าบางทีสภาพจิตใจไม่ไม่มั่นคงโดนวิจารณ์แล้วจะแต่ผมว่ารอบนี้
เออ
ผมว่าดูจากนัดที่แล้วที่เขาเล่นเขามุ่งมั่นอ่ะเหมือนกับมัน
เขารับมือได้ดีกว่าเดิม
เขารับมือได้ดีกว่าเดิมแล้วเขาใช้อันนั้นเป็นเป็นแรงผลักดันจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเรารู้สึกแบบนั้นได้เลยนะ
ใช่คือยังไงก็แล้วแต่ผมยังมองว่าโมราต้าเป็นนักเตะที่ดีนะ
เป็น
ดีมากด้วย
เป็นนักเตะที่ดีแต่ถ้าหวังให้เขาฟอร์มดีอ่ะฟอร์มทีมต้องดีด้วย
อืม ใช่ภาพรวมคุณต้องดี
อืม
คือ
ด้วยแล้วผมว่าสเปนชุดนี้อยู่ระหว่างการการสร้างเพื่อทำให้ทุกตำแหน่งมันลงตัว
คือผมดูโมราต้าตอนอยู่กับเชลซีมาช่วงที่เชลซีฟอร์มดีมาใหม่ๆนะยิงได้
มั่นใจด้วยนะ
อืม
มั่นใจมียิงได้แต่พอมีอาการบาดเจ็บไปและช่วงหนึ่งเชลซีฟอร์มตกยุคของคอนเต้ยุคของซารี่พอทีมเริ่มฟอร์มตกเนี่ย เสียงวิจารณ์เริ่มมาแล้วพอยิงไม่ค่อยได้คนตำหนิใครตำหนิกองหน้า
อืม ใช่ ก็โดนหนัก
โมราต้าพอโดนคำวิจารณ์โดยคำตำหนิแล้วฟอร์มทีมไม่ค่อยดีเนี่ย เขาจะเป็นเดอะแบกไม่ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ถ้าเกิดทีมฟอร์มดีเหมือนกับสเปนสองนัดล่าสุด
อืม อืม
ยิงสองนัดห้าลูกเนี่ยผมว่าถ้าเกิด องค์ประกอบโดยรวมในห้องแต่งตัวสเปนคึกคืนเชื่อใจรู้สึกว่าเฮ้ยโมราต้าเองนี่กองหน้าเบอร์หนึ่งของข้าถ้าโมราต้าได้รับความเชื่อใจ
อืม
ผมว่าเขาก็ประมาทไม่ได้
ใช่นะเกมเมื่อคืนผมก็ยังมองว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะ
อืม
โมราต้าเองเนี่ยเพราะว่าประตูสี่ต่อสามเป็นประตูที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดในเกมนี้
จริง ถูกต้อง
นะถ้าเกิดว่านำไม่ได้สี่ต่อสามไม่ได้เนี่ยโอ้โหแล้วถ้าโดนสักลูกหนึ่งโอกาสที่สเปนตกรอบมีเลย
จริงครับ
ดังนั้นเนี่ยโมราต้าถือว่าเมื่อวานนี้เขาแบกรับความกดดันตรงจุดนั้นแล้วเขาเปลี่ยนออกมาเป็นสกอร์เปลี่ยนออกมาเป็น
อืม
จริง
พลังได้ดีแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะทำได้แบบเดิมหรือเปล่า
อ่ะ
คือชนะยูเครนนี่ไม่ง่ายนะครับ
ถูกต้อง
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ไม่ใช่ยูเครนชนะโครเอเชีย
อ่าไม่ง่ายครับ
โครเอเชียนี่เป็นรองแชมป์โลกนะ
ถูกต้อง
อืมรอบต่อไปเจอสวิตเซอร์แลนด์
นะ ก็เอาพูดกันตามตรงว่ากันตามหลักแล้วก็อาจจะเบากว่าเจอกับฝรั่งเศส
ใช่
พูดกันตามหลักนะครับแต่คือสวิตเซอร์แลนด์เขาเขาสามารถชนะฝรั่งเศสมาได้
ตามหลัก
ความมั่นใจก็มาเต็มเหมือนกัน
ด้วยการดวลจุดโทษ ความมั่นใจมามันก็จะสามารถทดแทนตรงส่วนนี้ไปได้นะดังนั้นรอบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า
จริงครับ แข็งหมดนะ
มีดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองทั้งนั้น
บางทีความแข็งแกร่งเรื่องจิตใจอ่ะ
เออ
มันเอามาทดแทนเรื่องฝีเท้าแบบ
เออ ใช่
ระดับเทคนิคได้นะคือคุณเล่นด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นอ่ะบางทีคุณเอาชนะเทคนิค
ใช่
เหมือนฮังการี
ได้เหมือนกัน
ใช
ใช่
เห่มือนเดนมาร์ก
อันนี้อันตรายเหมือนกัน
นะ
และเข้าสู่คำที่เราเกริ่นเอาไว้ expect the unexpected
ใช่โหเป็นยูโรที่น่าตื่นตาตื่นใจ
สนุกสนุก
นะครับตอนแรกเราก็กลัวว่าโอ้โหพอมาเจอในช่วงโควิดจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ไปไปมาๆนี่กลายเป็นว่าน่าจะสนุกกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป
เออดูดีครับ
นะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพอจบเกมในค่ำคืนนี้เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะมีพูดคุยกัน
ครับผม เดี๋ยวคงมีมาพูดคุยสรุปกันอีกทีนึงแล้วก็
นะ ใช่โดยเฉพาะคู่ของอังกฤษนี่แหละ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเอามาสรุปหน่อยว่าใครล้างดาวซันโวดาวแอสซิสต์เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีนึง
นะโอเคครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับก็ก่อนจากไปเหมือนเดิมครับฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็
ครับผม
Sportsmanship Award ครับรางวัลน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมที่จะมอบให้กับนักกีฬาไทยครับในทุกแขนงทุกสาขากีฬาเลยนะก็เข้ามาร่วมโหวตกันได้แฟนๆท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของ Siamsport ในแต่ละสัปดาห์ครับจะมีการเปิดเผยรายชื่อออกมานะครับสัปดาห์ละคนสัปดาห์ละคนแล้วก็ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปครับจะสามารถเข้ามาโหวตได้ใครที่มีส่วนร่วมในการโหวตจะมีลุ้นเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟด้วยนะครับรางวัลนี้ก็จะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีอยู่แล้วเพื่อเป็นการให้กำลังใจนักกีฬาอีกช่องทางหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากเข้ามาโหวตกันด้วยนะครับโหวตเยอะๆเลยนี่ไม่มีจำกัด นะสำหรับคะแนนโหวตนี่โอเคแล้วก็ฝากหนังสือด้วย
ครับ
ครับผมอ่าวันนี้ก็มีหนังสือในเครือ
นี่
Siamsport มาฝากกันนะฮะก็เป็นหนังสือของพี่ลิตเติ้ลโจ
อืม
เล่มที่สี่เข้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวเล่มที่ห้ามาอีกแน่นอนนะครับภาคต่อ
โอ้
ยี่สิบสาม ปี in England ลิตเติ้ลโจนะครับหนังสือที่มีคุณภาพอย่างยิ่งนะฮะรวมทุกเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตกว่าสองทศวรรษทั้งในและก็นอกสนามของพี่ลิตเติ้ลโจนะครับผู้สื่อข่าวพรีเมียร์ลีกประจำกรุงลอนดอน ที่ดูบอลมากที่สุดในอาเซียนนะฮะเล่มละหนึ่งร้อยสามสิบบาท add ไลน์ Siamsport ช็อปครับค่าจัดส่งฟรีด้วย
นี่โอเคครับวันนี้ยังไงก็เหมือนเดิมครับสองช่องทางครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง